ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ มาหาปลากินครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีครับ นี่ครับพี่น้อง เราจะเบิ่งบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเด้อครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ทั้งหาปลาทั้งเบิ่งนาครับพี่น้อง ไปครับ ครับพี่น้อง นา ฮ่องนาครับพี่น้อง ข้าวกำลังงามเลยครับ ข้าวเขียวชอุ่มเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ยาวไปพุ้นแล้วครับพี่น้อง ครับ นี่ ข้าวก็ได้สูงเกือบศอกแล้วครับเนี่ย ข้าวงามครับ ก่อฮังแล้วครับพี่น้อง มันมาเฮ็ดฮังมัน ไปแล้วครับ นี่ สีเหลืองอ้อยดีงามดีครับ ตึกแหครับพี่น้อง นี่น้ำพุ้น นี่เซียนแหครับ โอ้ งุ้มเห็นเบิดเด้อ ว่านแตกปานนี่ ฮะ งุ้มเบิดอยู่บ่ ว่านแตกปานนี่ เด้
มา มา ลงใส่กัน พี่น้อง
ครับ
อาจารย์ลงมาเลยเจ้า นี่เอ้ย เจอใหม่แล้วกู
ฮะ
ฮะ ขี้ขะเยอะ โอ้ย เต็มตีนพี่น้อง ขี้ขะเยอะ โอ้ย
เอา เอา มุดเอาหยังเนาะบัดนี้เนาะ พี่น้อง ใช่ล่ะ โซ่ได้ไหมล่ะ โอ้ย มันต้องมีหมู่มันอยู่นั่นละ ครับพี่น้อง ใส่มองครับ นี่ครับ ใส่ไป ใส่ไปครับ ใส่แล้วก็สิไล่ปลาออกจากไอ้ผักตบครับ นี่ครับพี่น้อง อีน้อยลงไปไล่ซอยกันครับพี่น้อง แดดดีครับ เป็นตาปลาแล่นดี โอเคครับพี่น้องครับ เราไปไล่ซอยกันครับพี่น้อง
โอ้ย จะไปเลี้ยงมันบ่เอาของนอก เอาสิ ไอ้มองอยู่ไหนวะ มาไล่ตามก้นข่อยนี่ เออ ไป นี่ นี่ กล้องตามมา เอาไป เห็นแล้วบ่ มอง
ได้แล้วก็ปลดครับ ปลด ปลด นี่ครับ
ปลากระดีน้อย
ได้แล้วว่างั้น ปลด ปลด ปลดกะเซียนเซียนครับ มองขาดขวกๆ อยู่ว่างั้น พูด เซียนอยู่ เพิ่นกะเซียนของเพิ่นล่ะครับ มองเพิ่น ปลาขะแยงก็ได้ครับ ปลาขะแยง อีแอด อีแอดอยู่นะครับ นี่ครับ ผลงานครับ คนไล่ก็ไล่ไป คนปลดก็ปลดนำก้นครับ เก็บมองไปพร้อม มองจักเส้นบ่ของเฮานี่ฮะ
สามเส้น
สามเส้นบ่ มองสามเส้นครับ
สี่เส้น หกเส้นเก็บไปดอก
นี่ ใส่ผสมผสานกันไปครับพี่น้อง สามเส้นแน่ สี่เส้นแน่ ห้าเส้นแน่ หกเส้นแน่ นู่นครับ โอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้สานจักตาบ่ได้ เพิ่นว่าครับ เพิ่นเลยขี่เขาเลยครับ พูนครับพี่น้อง บ่ได้สานจักตา
มองอยู่ของซ้ำ
<laughs>
มองเขาซ้ำ
ไป หาไปเฮ็ดกินเที่ยงครับ คุณครับ นกปากห่างครับ บ่ย้านคนเลย นี่ครับ เสร็จแล้ว รอบนี้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับ โอ้ ได้หลายอยู่เลยล่ะ นี่ครับ โอ้ ไม่หอยนี่ปูหน่อย นี่ครับ นี่ สุดยอด อ่ะ ได้หลายเติบพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ นี่ ไป ที่เหลือเฮ็ดกินครับ เหลือจากเฮ็ดกินก็เอากลับบ้านพี่น้อง นี่ครับ เหลือจากเฮ็ดกินเอากลับบ้านเด้อ เอาครับพี่น้อง ดังไฟ ปิ้งปลา กี้ปลาครับ กินข้าวเที่ยง ตึกแหครับ ใส่หม้องก็ได้ครับ ทั้งต้มทั้งปิ้งครับ
ปลาต้มก็ได้ ปลาปิ้ง ปลาต้ม เออ เออ เออ
เออ ต้มครับ ต้ม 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 อันนี้ต้มครับพี่น้อง
โอ้โห โอ้ ของดีตัวนี้
โอ้ย ไม่ใหญ่แต่ว่า
เออ
ไปล้าง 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 โอ้โห
เออ ตัวนี้ล่ะ ของดี
ปลาแผดครับ ปลาหมอ
พอแล้วมั้ง
นี่ เอ้า ต้ม
โอ้ย พี่แป๊บนึง
อันนี้ยังต้มบ่นี่
เออ
โอเคครับ นี่ต้มครับ ต้ม ต้ม อันนี้คั่วต้มครับพี่น้อง
บ่หมานมัน โอ้ แล้วเขาได้กินข้าวปลาก็บ่แห้งอ่ะ มากินข้าวปลาแล้ว
หม้อต้ม โอ้ย ให้มันอยู่ปลาอีหลีครับ นี่
ใส่ได้บ่
อันนี้ปิ้งครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว หม้อต้ม ใส่ปลาครับพี่น้อง
ไปเขียนกันหน่อยสักวันเด้อ
ฮะ
ขาวใส่ที่หลัง เออ กินกับปลากระแยง
จ้า
ครับผม
โทรศัพท์เจ้าน่ะก็ยังบอกให้เจ้า บอกเจ้าอยู่ว่าโทรศัพท์เด้อ โทรศัพท์เด้ออยู่
นี่ต้มปลาครับพี่น้อง
พี่ว่าหาปลาพี่ละ อย่าฟ้าวใส่ปลาขาว ใส่ใส่
บวชอีก 10 ปลาขาวปลาเข็งเว้ยเนาะ คนก็หูอยู่
โอเคครับพี่น้อง
เว้ย
ครับ
ครับไปจอดครับ นั่นนี่
นี่ สุดยอด
ที่หาคน
ครับพี่น้อง
นี่ครับ ปิ้ง ปิ้ง มื้อนี้ปิ้งครับ ปิ้งปลาครับ กับต้ม มาเบิ่งต้มทั้งพี่เฮา นี่ครับ ปิ้งกับต้มครับพี่น้อง นี่ ต้ม นี่ครับ ปิ้งกับต้มเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ อ้าว
ปรุงหม้อนี่ ปรุงรสชาติหรอบ่ ปรุงรสชาติมันแล้วโลด เอาปลาขาวลง
เฮ้ย ทั้งต้มทั้งปิ้ง ตำบักหุ่งแกล้มครับพี่น้อง
อันนี้ก็ใส่ปลาขาวอ่ะ
ตำบักหุ่งแกล้ม
จะตำเหมือนหันเลย
ทุบตำบักหุ่งครับพี่น้อง ลืมครก
หมดเลยติ โอ้
ลืมครก <laughs> ทุบเอาสิละ เครื่องตำบักหุ่ง ทุบแล้วเห็นวะ
ครับ
เปลี่ยนเอา
ครกบ่มี
เนี่ย ปีนเอาเร็ว
เปลี่ยนเอาทั้งนั้นหยุมบัด
เออ โอ้ย
เปล่าแห้งมันยันแต่มันเจ็บหลายนั่น
โอ้ย
แห้งพอบ่
นี่แหละมาทีหลังอย่าลืมครก โอ้ย มันมาหลายกุกแถวเนาะบ้านนี้เนาะ กูมาเงืดหลาย มันสิเข้ากันบ่ล่ะ
โอ้
เด้
เขานี่ไปใส่
คันบ่แซ่บก็อูมามิเพิ่มเข้าไปอีก
แซ่บแซ่บอะ
เดี๋ยวซิมเบิ่งครับ เป็นไง เป็นไง เตรียมตัวกินเลย นี่ ทัพพีนี่เด้อยู่ในตำบักหุ่งนี่แหม
ก็บ่บอก คือ
มา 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 นี่ครับพี่น้อง กินแบบอยู่ไฮ่อยู่นา
เขามั่งเลยสิหักหัวปลายเพิ่นมานะ
เอานะ เอาแค่นี้ ใส่เข้าไปยังแค่นี้ ว้า สุดยอดเลย
โอ้ย โอ้ย มันหอมมาเห็นต้มปลาก็ได้
เว้ย บ่อยู่แล้ว ใส่ผักขะแยงเนาะ
ครับ อันนี้ต้มปลาครับพี่น้องนี่ ตักทางนี้ตักต้มปลาครับ ต้มปลาปิ้งปลาตำบักหุ่งครับ นี่ เสร็จแล้ว
โอ้ย เปรี้ยวปลาแดกบ่มีเนาะ
กินได้ครับ
บ่ได้เฮ็ดมาเลย
ยังให้เจ้าที่เจ้าทางบ่ พู้นในตอพู้นเด้ ทั้งตอเห็นไหม ตอเห็นไหม ฮะ ปาด ให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางครับพู้น คือเข้าไปในป่าคักแท้ เจ้าที่เจ้าทาง พู้นครับ ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องกินได้บาดนี่ นี่ครับ
ไปพี่
ต้มปลากด นี่
เลยมากินอย่างนี้หรือเปล่า
ต้มปลา ปิ้งปลา ตำบักหุ่งนี่ครับ กินแบบบ้านๆครับพี่น้องครับนั่งกินนี่แหละกับพื้น นี่ครับปลาไข่เต็มท้องเลย นี่
ไว้ข้างล่างนี่นี่
นี่ครับพี่น้อง
มาแม่แม่ มานั่งนั่ง คือแดดเทระบาดนี่มองหัน
โอเคครับพี่น้องกินได้ครับ
มันนั่งเนาะ
ครับพี่น้องมากินข้าวบานนี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่ ไข่มันไข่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 
ต้มปลาปิ้งปลา
ต้มไข่ปลา สุดยอดพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยมแซ่บ
พี่เอาข้าวเหนียวมาใส่ พี่ ข้าวเหนียวมานำเนี่ย
คนก็ยังกินก็มาใส่กัน
ใส่แหน่ของอยากของกินเนาะ
สุดยอด
ครับ ไม่กินไม่กินเหรอ
ครับ นี่พี่น้อง
แต่ปิ้งไก่
กูว่าแล้ว
มันกินมาแต่เฮียนผุนดอกเว้ย
บ่
นี่ครับ
รุ่นนี้นัวบ่
ไข่ปลาครับพี่น้องครับ
คือบ่นัว
สุดๆนี่ สุดยอดแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บครับ กินเบื้องตามมงหุ้งเจ้าของอ่ะเป็นไง นัวบ่
แซ่บ
เด้
อะไรเขาจะมีเขา
เอาอิ่มแล้วครับพี่น้องบานนี่
โอ้ย
อิ่มแล้วอิ่มแล้วลุกมาทายหมูกันบานนี่นี่ นี่ครับ ชิมูเกิดบักหามเลย
นี่เขาจะมองอย่างเพิ่นกินเด้อนี่ครับนี่
เออ
แต่
เนี่ย
กินไว้เหลือแต่หัว
ปลามันว่ะ
โอเคกินข้าวแล้วเด้อกะ
น้ำเพิ่นเด้อ
จิจอลลี่ วันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้แหละครับ ครับ ตำบักฮุง แซ่บแซ่บแซ่บโพดแซ่บโพด ครับคลิปนี้พอซ้ำนี้ครับพี่น้องครับไปคลิปหน้าพอกันไหมครับไปแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับครับ
เยี่ยมครับพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนหัวล้าน